กดเลย
กดเนี่ย
กดเดี๋ยวก็นะ New Game
อันที่สอง
อ่า New Game
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
New New Game
อ๋อ
ได้ป่ะ New Game แล้วก็ Start
อ๋อ ตอน คิวสี
แล้วกดโอเค
บอก
แล้วก็อันนี้เลือกฝั่ง อันนี้เป็นโจร อันนี้เป็นตำรวจ ตำรวจที่ฝ่าปืน ปืนแรงกว่า
เอาออกหน่อย
นี่ อ่าเอาโจรเหรอ เอาไปเลย ลุย
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ผมมีของมาขายครับผม
มีที่กดปุ่มหลายที่
อืมเอาไป ถ้ากด enter อะกระโดดนะ
อันนี้คือ enter กระโดด
ใช่
ใช้ได้ทุกเกมเลย
แต่ถ้ากดกด control นะมันคือหมอบ
คือเนี่ยจริงๆจริงๆเกมแบบเนี้ยสามารถ
เออยิงดิ เออยิงมาเลย <laughs> ยิง
นึกว่าโจร นึกว่าโจรเหมือนกัน